กิจกรรมสวดมนต์ความเพียร เก้าสิบ วัน พระกริ่งไพรีพินาศ ครั้งที่ ห้าสิบเก้า วันที่ ยี่สิบแปดมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืมความมามันถึงจะสวย หลังต้องฟ้า
เท่าไหร่ดิว
มันไม่ยอมอาบน้ำ
อ่าโอเค
ไม่ใส่ไม่ออก
บัดนี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบเก้า ที่ข้าพเจ้านายธิพัฒน์ ทิพิสาร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ
โอ้ยทาหลังให้ด้วยนะฟ้าจัง
บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อุ้ยหลงจมูกพี่เลย
ภควาพุทธังภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต
อะไรทา
ภควตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปารินิพุทโธ คุเนหิธาระมาโน ธานิปารามิหิจาทิสติยาวะ ชีวัง อหังธัมมะพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโต ปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเรสุอัตตาคันฉันตุเทวตา
นั่นอันนี้ไม่
สัทธัมมามุนีราชัสสะสุนันตุสักขะโมกขถัง สักเคกาเมจารูเปคิริสิขารัตตะเขจันติเควิมาเนทีเประเถจะคาเมตรุวานาคาเนเคหาวัตุเมเขเตภุมมาจันตุเทวาชลถาลวิสเม
อันนี้แบบว่าอะ อะไรวะเรียกไม่ถูก
ยะขาคันธพานาคาตินทันตาสันนิเกยังมุนิวะ ละวาจนังสัทโวเมสุนันตุ
สู้ไปทำอะไร
ไอโฟนก็มัน
ธัมมัสสวนากาโรยมทันตาธัมมัสสวนากาโรยมทันตา
พรุ่งนี้จะไปเจ็ดโมง
ธัมมัสสวนากาโรยมทันตา บทสวดบุพพภาคานมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เธอว่าเหลืองดี เนาะ
บทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
มีสีขาว ด้วยนะฟ้าเห็นมันโฆษณาในทีวี
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา บทสวดติรัตนปณามคาถาพุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูต สุสีลทิฏฐิเอตานะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสัมโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยญญาณยุตตคุณโยคาวาสปปวัตตังอสมิตยัมหิปิตเทวยถาติทันเตเอกังวินาตทิตะเรสัมมาสัมภเวนะ โลเกกะทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุตสัทถังวินโยหิปันติตะชเนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิ เกหิจิกะทัจจุรัปปนียัง เกสัญจิสุทธุวิธิตังคุณกายตายานาเมหิเยวาชนะตายาสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนสิสุทธปาสาทธานัง ปุญญธิกานะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขปมุจนามุขขสนังคตานังปูชาระเหสุปะระ ปรมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสชิกิริยายุปปนิสายถังสัมมากิเลสมาลโสธานาสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียัง ปานิหิจาปิสนังคามณียาเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณะเนสุนามัสสามานาปูเชมาจาปิสัสตังสุปัสสนาจิตตาตถานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัฏฐาสุกะเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทธัมมาวินยัมหิปมานาภูโตโลกุตตราภิสมายนิยโตสุโพชังตัสโสปานิสยาจยายะอยัมปีโหตุ วัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทกาโล นามการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมาลาปะกะโถสามังวพุทโธสุกโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสีเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังเสียสานามามิโลกัสสานาทันจาวินายกัจจะตันเตยสาเตสยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสาเมนตุธัมโมทาโชโยวิยตัสสะสันทุ ทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมังคังนิยานิโกธัมมะทารัสสาธารีสาตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังเสียสานามามิ โมหปะทารังอุปสันตทหารตันเตยสาเตสยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสาเมนตุสัทธัมมเสนาสุกตานุโคโย โลกัสสะปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวาขาตะธัมมังวิริตังกโรติสังฆังวรันตังเสียสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีลาทิติตันเตสาเตเสยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสาเมนตุ บทสวดนะโมการอาถกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวาขาตัสเสวะเตนิทานะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีลาทิติโน นะโมโอมาตายารัทัสสะรัตนตยัสสะสาธุกังนะโมโอมา กาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินะโมการปะภาเวนะเวคัจฉันตุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทา นะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุวิหรติ กัปปิลวัตถุสมิง มหาวเน มาตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิมัจจามเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะ อาหันเตหิ ทัสสหิจาโลกาธาตุหิเทวตา อิโพเยนะสานิปริตาโหนติ ตั ภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจาอัตถโขจตุนังสุทาวสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสิยังโขภควาสักเกสุวิหรติกัปปิลวัตถุสมิง มหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสัทธิมัจจามเตหิภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะอาหันเตหิทัสสหิโลจะโลกาธาตุหิเทวตาอิโพยนะสันนิปริตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจายันนุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกามเมยามะอุปสังกามิตวา ภควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภเสยยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยถาปีนามาภรวาปุริโสสัมมชิตังวาพหังปัสสาเรยะปัสสาริตังวาพหังสัมมิเชยะเอวเมวัสสุทาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควตังอภิวาเทระวาเอกามันตังอังทังสุ เอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมาคาทังอภาสีมหาสมัยปวันรัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตายวะ อปาราชิตาสังคันติอตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสีตันตภิกขโวสมาทาหังสุ จิตตังอัตโนชุกามกังสุสารถิวาเนตานิขเหตวาอินทิยาเนระขันปิดันติตาติ อาตโขปาราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสีเชตวาคีรังเชตวาปริคัง อินทคีรังโอหะจัมมะเมชาเตจารันติสุธามิมาราจคุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขปาราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสานังคตาเส นะเตคามิสันติอบายาภูมิงปหายามนุสสังเทหังเทวากายาปาริปุเรสันติติ อาตโขภควาภิกขุมันเตสิ เยปุยนะภิกขเวนะลาหุปโลกาธาตุสุเทวตาสันติปริตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังฆจายเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปริตาเหสุง เสยยถาปีไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคาตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตา สันนิปริตาภวิสันติเสยยถาปีไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขติภิกขุภควโตปัจจสสมภควะอิตถโวจะ สิโลกามนุสกัสสามิยะถาภูมิมาตถาสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตามนัสสาสุทาวิปัสสนามนาวิริยาปิญโยปัญจสเตยยตวาวเนกปิลวัฏเวรโตมันตยิสัทธาสวเกสัสเนระเตเทวากยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุฐานะทัสนังอเปเกสตามัทังคุงสาสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสาสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทังขุง ทิสาสภาพุดาหุงตันจะสพังอภิญญายาววคิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสวเกสัสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตตายิสามิคิระหิอนุปปโสสัตตาสัสสาวยคากุมมากบิลาวัฏวายติมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัจเจโนวัฒมนาภิกาวุภิกขุนังสมิติงวนัง ชาซาสาหิมาวตายคานาตาวนิโนติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัจเจโนวัฒมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคีราติสาสายคานาตาวนิโนติมันโตชุติมันโตวันนันโตวันยัสสิโนวัฒมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสาสาสายคานาตาวันนิโนติมันโตชุติมันโตวันนามันโตสัสสิโนวัฒมนาภิกาโมภิกขุนังสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายคานาตาวันนิโนติมันโตชุติมันโตวันนามันโตสัสสิโนวัฒมนาภิกาโม ภิกขุนังสมิติวนังกุมิโรราชคายโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนังสตาสาสังยคานาปริยุปาสติกุมิโรราชคายโกโสปคาสมิติวนัง ปุริมัจจทิสังราชาทัตตาระโถปัสสสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวนานามามัตภลายติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนธรรมนาภิกามุง ภิกขุนังสมิติวนังทักขินัจจทิสังราชาวิโรโหตปัสสสติกุมพนานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวนานามามัตภลา อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนวัฒมนาภิกาโมภิกขุนังสมิติวนังปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรูปักโขปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทานามามัทภลา อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกาโมภิกขุนังสมิติวนัง อุตตาราจาทิสังราชากุเวโรตปัสสติ ยกขอยังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวทานามามัทภลายติมันโตชุติมันโตมันนามันโตสัสสิโนวัฒมนาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง ปุริมาทิสังทัตตาระโถทักขิเนนาวิโรโกปชิเมนาวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาธนาลามานาทังสุวเนกปิลาวัฏเว เตสังมายาวิโนทัสสะอกุวจานิกาสธามายากุเปรุเวเปรุวิรุจาวิรุโตสาจันทาโนกามเสโถจกินนุมันทุนิมันทุจาปนาโทปามัญโยจะเทวสุโตจะมัตตลิจิตตเสโนจะคันธโพนาโรราชาสโนชโพ อาคูปัญจสิโขเจวัติมรุสุริยาวจสายเตจัญเยจาราชาโนคันธภาสาชุพิโนธรรมนาภิกาโมภิกุนังสมิติวนังอัฏฐาโคนาภาสานาคาเวสาราสาตัญจกาคัมภารัสสตราคูปยคาสายติภิ ยามุนาทัตตาลถาจะอคุนาคายสัสสิโนเอราวันโนวานโคโสปะคัสสมิติงวนังเยนะคาราเคสาสาหารันติทิพาชิทิชาปกิวิสุทธาจักขุเวหายสาเตวนามัชปตตา จิตตาสุปนาอิติเตสานามังอภายันตทานาคาราชานามาสีสุปนาโตเขมามากาสีพุทโธสานาหิวาจาหิอุปาหายันตานาคาสุปนาสานามกังสุ พุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังสุราสิตาภาตโรวัสสาวเสเตอิติมันโตยสัสเสโนกาลกัญชามาภิสมาสุราธนเวกสาเวปาจิติสุจิติ จาปหารทวนามุจิสาสตันจาภาริปุตตานังสเพเวโรจานามกาสันในหิตวาภาริงเสรังลาหุพัทธามุปะคงสมายโยธานิพันนันเตภิกุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสัสสาสาเมตตากรุณากายกาโคเทวาสัสสิโนทัสทัสเสเททัสทากายสัพเพนะตวันนิโนเตมันโตชุติมันโตวานามันโตสัสสิโนวัฒมนาภิกามุ ภิกขุนังสมิติงวนังเวทูจะเทวาสารีจะสมาจะทุเวยมาจัตทันสุมนิสาเทวาจันทามคุปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยามคุปุรคิตา นักขันตานิปุรคิตวาอาโคมันทวารากาวาสุนังวัสโวเสโถสกโกปะคาปุญญาตโททัสเสเททัสทากายสัพเพนะตวันนิโนติมันโตชุติมันโตวานามันโตสัสสิโนวัฒมนาภิกามุ ภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาโคสาภูเทวาชาลามคิสิขาริวาริตกาจาโรชาจะอุมมาบุพานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะทุตาจาเนชกา สุเลยารุจิราอาโคอาโควาสาวเนสิโนทัสสิเททัสทากายสเพนาตวันนิโนติมันโตชิติมันโตวนามันโตสัสสิโนวัฒมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามาสมานามนุสามนุสุตตมาขิฏฐาปทุสิกาคูอาโคมโนปทุสิกาถาโคหรโยเทวาเยจาโรยตาวสิโนปรคามาปรคาโคเทวาสัสสิโน ทัสสิเททัสทากายสัพเพนะตวันนิโนติมันโตชิติมันโตวนามันโตสัสสิโนธรรมนาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง สุกาการุมหาอรุณาโคเวขานาสาสะโอทาตะไคหาปาโมขะอโคเทวาวิจักขณาสทามาตาหาราคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปาชิโนโยทิสาภิวสติ ทัสสิเตทัสทากายสัพเพนะตวันนิโนติมันโตชุติมันโตวันนมันโตวัสสิโนธรรมนาภิกาโมภิกุนังสมิติวนัง เขมิยาทุสิตายามากตกาจยสัสสิโนสัมมิตการามาเสถาโชจินามาจะอาสวานิมานาลติโนอโคอัฏฐโคปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากา กายสัพเพนะตวันนิโนติมันโตชุติมันโตวันนมันโตสัสสิโนธรรมนาภิกาโมภิกุนังสมิติวนัง สัทเทเตเทวานิกายสเพนะตวันนิโนนามันวะเยนะอคันฉุงเยจันเยสาติหาสหปวุฒาชาติมัคคิรังโอคตินามนาสวังทะเขโมคตลังนาคันจัตวสิตาติตัง สุภามาปรมาโตจะปุตไตติมโตสาสนังกุกุมาโลติโสจะโสปะคาสมิติวนังสาสะพมาโลกานังมหาพามาทิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสตหะ อิสระอาคุปัจเจกวัสวัติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพมิกันเตสินเตเทเวสภามะเกมาลเสนาภิกามิปันสากันหสามัทิยังเอถาคณธาปนตาลาเคนะพันธามัทุโว สมันตาปริวาเรธามาโวมุจิตาโกจินังอิติตถามาเสโนกันหาเสนังอเปชยิปนินาตรามหัจจสรังกตวานาเพระวัง ยะถาววุสโกเมโถทายนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทสยังวเสตันจัสสพังอภิญญายาววะคิตวานาจักุมาตโตมันตยิสัทธาสวเกสัสเนรเตมาลักเสนาภิกันตาเตวิชนาถาภิโก เตจะอาตาปามะกรุสตวะเพื่อศาสนังวิตาราเคหิปักกามุงเนสัมโลมัมปิชยงสเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติชาพุเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดมังคลสุตตังเสวนาจะพารานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสาวาโสจะปุเพจะกตะปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจัญญาสิปัญจวินโยจะสุขิกิโตสุภา สิตาจะยาวาจะเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตะทารัสสะสังโหอนาคุลาจกรรมันตะเอตัมมังคลมุตตมัง ทานัจจะธัมมะจริยาจะยาตกานันจะสังโฆอนาวชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอปามาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจานิวาโตจะสันตุถิจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะจะสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะธัมมจริยจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานัสสจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกะธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมมติอโศกังวิชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกัตตวานะสัพพทามะปาราชิตาสัพพทาโสถิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทสวดรัตนปริยังกิจิวิตังอิทวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณิตังนะโมสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยทัสสคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมติกินจิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวานายิสุติงสมาธิมานันตาริกัญญามหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาสัตตังปสันถาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขินายาสุขัตตัสสะโสกาเอเตสุจินนานิมหพลานิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปปยุตตามนัสสาทันเหนานิกามิโนโคตมัสสาสนามหิเตปฏิปตามตังวิไคหารัฐามุทานิพุติงคุชามานัยทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตะจิตตายติเกภวสมิงเตขีนาพิชาวิรุณิฉันทานิพันติเทรายถายัมปะทิโป อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ บทสวดธรรมบทสาสวะอัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปชาอัตตาทันตัสสะ โอสัสสานิจังสัญญาตักจานิโนเนวะเทโวนะคันธโพนามาโรสาภมุนาชิตังอปาชิตังกายิราตถารูปัสสะชันตุโน บทสวดเกตปุตตสูตรภาสิตามิถังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาหรตาสัมมาสัมพุทเทนะเอตตุมเหมานุสเวนะมาปรามะปรายามะ อิติกิรายามาปิตกาสัมปทานเนนะมาตกะเหตุมา นายะคะเหนะมาอาการะปริวิตกเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาปภารุปตายามาสัมมโนโนคารุยถาตุเมหิอัตตานาวาชเนยถาอิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมาสวชาอิเม ธัมมาวินยูคราหิตาอิเมธัมมาสามัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติยถาตุเมเหปชาเหยยถายถาตุมเหอัตตานาวาชาเนยถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนาวชาอิเมธัมมาวินยูปสันถา อิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติยถาตุมเมเหอุปสัมปชาวิหาเรยถาติ บทสวดอุปาเนยสูตรอุปาเนยติชีวิตตามะปามายุงชลูปนีตัสสนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขามาโนปุญญานิกายิราถาสุขาวหานิอุปานิยติชีวิตตามะปามายังชลูปานิตัสสนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขามาโนโลกามิสังชะ ปะชะเหสันติเปโคโยทากายนะสังยโมวาจายะอุทธาเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมโนปกาโรติปุญญังธัมโม หเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกติงคัจฉติธรรมจารี สัพเพสังขารานิจจติยถาปัญญาปัสสติยถานิพินติทุกเขสัมมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญาปัสสติยถานิพินติทุกเขสัมมโควิสุทธิยา สัพเพธัมมานัตตาติยถาปัญญาปัสสติยถานิพินติ ทุกเขสัมมโควิสุทธิยา บทสวดอปัณณกชาดกอปัณณกถานาเมเกทุกติยังอาหูตติกาเอตทัญญายเมธาวิตังเหคันเหยปนกังพาหุงเวสนังยันติปภาตานิวนานิจะอารามารุคาเจตยานิ มนุสาพยตชิตาเนตังโคสนังเขมังเนตังสนามุตตมังเนตังสนามาคามะสัพพทุกขปมุจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสนังคโตจตาริยสัจจานิสัมมาปัญญาปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจกติกมังอริยัจจะอัฏฐังคีกังทุกขุปะสามาคามินัง เอตังโสโขสานังเขมังเอตังสนามุตตมังเอตังสนามาคามาสัพพทุกขาปมุจติ บทสวดพระเทระตคาถาติตังนาวาคาเมยยานปติกังเขนะคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยถาติตัมปะหินันตังอปัตตันจานะคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นลาไปแล้วสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามานุภูเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆปรุโปร่งเถิด อัชเชวกิจจามาตัปปังโกชัญญามุนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังขารันเตนะมหาเสนานะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงโหรตามตันทิตันตังเวภัทเทกระโตติสันโตจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดพีณหปัจจเวกขณปาฐะชราธัมโมหิชนังนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิงนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มานะธัมโมหิมานังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องตั้งได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิกัมมทายโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสาโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหอภินหังปัจจเวคิตัพพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจามหิสัมปนังปุญญสัมปนังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหารตานันจะติเชนะละขันพานามิสัพพโส บทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาหันธรรมยปฏิทานาคาถายโยภานามาเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพดิงกะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทาวิหารามันทะเล เถราจามัชชานวกาจาภิกขโวสารามิกาธนาปฏิอุปัสสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสปานาภูตาสุกิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวทังเสตชาตะอัทโวปาปาติกา นิยานิกังธรรมาวรปฏิจเตสพเพปิทุกขัสสะกะโลนตุสังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทราจาปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสัทธโมสัพเพปิธัมมัจจนิโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมริยปะเวทิเต บทสวดสัพพะปฏิทานาคาถาหันธรรมยปฏิทานาคาถาโย พะนามเส ปุญญสิทานิกัตตัสสะ ยานัญญานิกตานิเม ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ เตสัญจะ ภคิโน โหนตุ สัตตานันตาปะมานกา และแห่งบุญ ทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ทิฏฐาเมจายะทิฏฐาวาอัญเยมัชฌตเวริโน ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง สัตตาติณฑันติโลกัสมิงเตภูมาจตุโยนิกา และมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ ปัจเจกะจตุโวการาสังสารันตาภวะภเวมีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานัมเม สัตว์เหล่าใดทราบแห่งการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว อนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนะปชยันติ ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบแห่งการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้เทวาเตสังนิเวทยุงขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว สัพเพสัตตาสัตตาโหนตุอเวราสุขชีวิโนเขมปะทันจะปะโปนตุเตสัสสะสียตังสุภา ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจนถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้า เจริญทางโลกและทางธรรมขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ